ยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านว่าได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ คันบ่อีโตนแฟนอ้าย สวัสดีเจ้า สวัสดีชาวเชียงใหม่เจ้า เชียงใหม่ส่งเสียงเจ้า เจ้าหลินอันนี้เขาPKเหรอ มา
อุ้ยหนูไม่คิดว่าพี่จะรับ
อ๋อเหรอ
เอาใช่หนูไม่คิดว่าพี่จะรับไง
หนูอยู่ที่ไหนอะ
หนูอยู่จังหวัดไหนเหรอใช่ไหม
ใช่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 
หนูอยู่อุบลค่ะ
หนูอยู่บนครับ
ใช่ค่ะ แล้วพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
ได้เลยครับ อ๋อ
อยู่เร็วมาก พี่แค่ทำอะไรอยู่คะ
พี่มาทำงานครับ
อุ้ยพี่มีละครเรื่องใหม่ยัง
มีแล้วครับ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานแล้วนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
สู้ๆนะคะ
อ๋อ ยังไงคะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะเดี๋ยวหนูออกให้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ลืมไหม ต้นเขาโอเคไหม โอเคได้ไหม
ได้ ทำไมผมหล่อจังวะ
ได้
หล่อ โอ้
ได้
หล่อ โอ้
โอเคนะจ๊ะ ออกไปตั้งเอาใช่ใส่ในบ้าน พี่ไม่ได้ฝากอะไรเลยนะ
ไปยัง บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ